แซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่บ่เนาะ แซ่บอยู่บ่
ลงผิดฉาก
แม่ว่าจะหาเงินบ่ว่าไม่ได้จ่ายเงินเด้อมื้อนี้
ลงผิดล่างนาก้อนเขาอีก
พี่นุ้ย แค่ถือหาเงินแล้ววิจารณ์ว่าซั่น
ก็เขา อ่านว่าอ่านดีแล้วแม่ อ่านว่าอ่านสคริปต์ดีแล้วแม่ ฝ่าลงมาล่างนาอยากเล่นสงกรานต์น้ำมู สรุปสคริปต์วันนั้นเบิด
เพราะเราแม่นี่แหละนะตามแม่มาหาเงิน
แม่ หน้าตึงแม่ นั่งเป่า เบิดไป
อ๋อ
ส่งให้อะไรในแชท
แม่นางยินดีแปลว่าอย่างที่หาเงินไปมา
แม่
ฉันค่าห้อง3,000 บาทฉันได้ปลา2,000เป็น5,000ฉันไล่แล้วอยู่ในแชทอ่ะ โอนให้เยานี่เด้อสิเลยโอนให้เขา อย่าลืมเด้อ
หักเด้ไปครึ่งงานวันนี้ ไปแล้วพระเอกไปแล้วเดินทางปลอดภัยนะคะ
แม่
ซื้อหนูมาฝาก
พาไปเบิกเงินน่ะไปยุโรปมันโอนยากโอนเงิน
หอบติ๊บเงินล้านกลับมานะคะหอบติ๊บเงินล้านกลับมานะ
โอเคเอาอะไร เอาอะไร อันนี้นะไอ้ปลาร้าทอด
โอ๊ยไม่ได้อยู่เมืองนอก
ไม่ก็เดี๋ยวเอาปลาร้าทอดใส่กล่องไปถึงยุโรปก็ถือว่าถึงแล้วไง
โอ๊
น้ำหอมน้ำอะไรน้ำหอมน้ำอะไร
ย แล้วบอกนะอะไร
น้ำหอมน้ำอะไร น้ำหอมน้ำอะไรนะ นี่
อยากบอกผู้ไม่มาเขาเลย
เพิ่นไปออสเตรเลียแล้ว
แม่บอก ไปล่าไปแม่เดินทางปลอดภัยแม่
ไปแล้ว
ไปล่ารอดเดินทางปลอดภัยแม่
วัดไซส์ไหมวัดไซส์
ยังไม่ได้วัดเลย แม่ ทางปลอดภัยเลยแม่
เขาบอกว่า ให้ซื้อน้ำหอมมาฝากด้วย
ด้วย
ที่กัน
ผมขาวขึ้นไปยังเสีย
เดี๋ยวซื้อน้ำหอมกินพักกันแง่งมาให้
ปูยูอยู่เลยอ่ะ เดินทางปลอดภัยนะ
มาก่อนเด้อค่ะเด้อ
เดี๋ยวจะสั่งงาน
มาก่อนนะคะขอบอกคำนึงแต่บอก แค่จะเล่นแป้งเย็น
มึงอะไรอีกเว้ย เดี๋ยวไปซื้อน้ำหอมตามพักกันแง่งมาให้ด้วย
เอาออมบอก
เป็นเจนนี่หมดหรอเป็นเจนนี่หมดหรอ ผมไม่เจนนี่หมดหรอ
ไปเดินทางปลอดภัย
จะซื้อปลาร้าทอดมาฝาก
โอ๊ย
พ่ออย่าไปกินรอกับแม่
ไม่ต้องลำบากกดไปค่ะไม่ต้องลำบากกดไป
ได้
เดี๋ยวก็จะไปล้างให้เนาะ
บ้านน่าไปเที่ยวมากนะ
อะไรคะ
บ้านหลังใหญ่ ตอนะตอ
ไม่จะมาบอกตังค์บอสอยู่ค่ะไม่มีงวดสุดท้ายจ่ายเขาแล้ว
โอนเงินก่อน